สูงใหญ่เพราะกรรมหนัก แต่ปากเล็ก จนแม้ลมหายใจก็แสนทุกข์ พวกเขารอ รอส่วนบุญจากลูกหลานที่เคยรัก
ลูกลืม ไม่ใช่เพราะใจร้าย แต่เพราะไม่เคยคิดว่ากรรมยังรอ
แม้แต่น้ำหยดเดียวก็เอื้อมไม่ถึง เพราะใจที่เคยตระหนี่ บุญมาไม่ช้า แต่บุญมาเมื่อใจระลึกถึง อย่ารอให้รักกลายเป็นเปรตต่อ ทำบุญให้คนที่จากไปวันนี้ ก่อนสายเกิน สูงใหญ่เพราะกรรมหนัก แต่ปากเล็ก จนแม้ลมหายใจก็แสนทุกข์ พวกเขารอ รอส่วนบุญจากลูกหลานที่เคยรัก
ลูกลืม ไม่ใช่เพราะใจร้าย แต่เพราะไม่เคยคิดว่ากรรมยังรอ
แม้แต่น้ำหยดเดียวก็เอื้อมไม่ถึง เพราะใจที่เคยตระหนี่ บุญมาไม่ช้า แต่บุญมาเมื่อใจระลึกถึง อย่ารอให้รักกลายเป็นเปรตต่อ ทำบุญให้คนที่จากไปวันนี้ ก่อนสายเกิน